พี่เต๋พี่
ไม้ลุงแม็กอะไม้ลุงแม็กอะอยากได้ไม้ลุงแม็กอะ
พี่เต๋อยู่ไหนพี่เต๋
พี่ตีนอน
พี่ตีนอนอยู่พี่พี่ตีเดี๋ยวแป๊บนึงเราพี่ตีฟื้น
ต้องเข้าวงไหมนี่ข้างหน้า
เราเขาบอกพร้อมแล้วเข้าได้เลยเพื่อนเดี๋ยวรอพวกเราก่อน
พอแล้วพี่ตีพี่พอแล้วพี่พี่บูมน้องหน่อย
ครบแล้วพี่พอสามสิบ
ไม่มีใครแคร์ได้ไม่มีใครแคร์เนาะ
ไม่อยู่ตรงนี้
มามามายืนลงมา
มีมีใครมาไม่ถึงไหมมีใครมาไม่ถึงไหม
ยืนลงมายืนลงมาเดี๋ยวพี่ตีบูมให้มา
ก็มีมึง
บูมมามามาบูมมามาบูม
ฟองมายังนี่น้อง
ยังไม่ถึงพี่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเอ้ยกำลังไป
ฟองยังไม่มา
ก็มันอยู่ในวอลอยู่แล้ว แต่ว่ามันมันไม่ได้อยู่ตรงนี้เฉยมันกำลังมา
สวัสดีครับ twenty-one เดี๋ยวตอนเริ่มนะครับ จะถ้าเกิดเราพร้อมแล้วจะมีประกาศสามสองหนึ่งพอหนึ่งเราเริ่มไฟได้เลย
ไอแปดไฮ
อันนี้อันนี้เขาเข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วแจ้งได้เลยนะคะ เบอร์เก้าห้าตัวถ้ามีปัญหาติดต่อได้ต่อเลยครับ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณครับ
นึกว่าศูนย์แปดนึกว่าศูนย์แปดนะเมื่อกี้ที่เขาบอก นึกว่าติดต่อ
ครับแต่แต่ลุงยังไม่มาเลยครับพี่
ใช่เหรอลุงไปไหนอะ
อยู่ในรถครับพี่
ลุงอยู่ไหนรถพี่ลุงเขาบอกลุงเขาเหม่อเข้าห้องน้ำ
เราค่อยเข้าได้เราค่อยเข้าได้
รถใครมาไม่ถึงไหมครับรถใครมาไม่ถึงไหม
พี่นัท
ไอ้เจ็ดอะมันอยู่ไหนนะสรุปมันบอกมันอยู่ในวอลเจ็ดอยู่ไหนเจ็ดมันบอกมันอยู่ในวอลมันอยู่ไหนเนี่ย
อืม
อยู่ไหน
ว่าไงเพื่อน
อยู่ไหนกัน
ครับถึงแล้ว
เอ้ยจับกลุ่มให้หน่อยได้ปะจับกลุ่มให้หน่อยได้ปะจับกลุ่มให้หน่อยได้ปะเราได้ดูว่าครบสามสิบไปเนี่ยมันมึนเนี่ยมันมึนเนี่ยมันมึนเนี่ยสิบกลุ่มสิบแล้วกลุ่มสิบของกลุ่มสิบหน่อยของกลุ่มสิบหน่อย
ไอ้นี่เลยปะของของใครของมันปะ
เออ
แล้วยืนไปไหนอะพี่ตูนมายืนใกล้ๆดิ
นี่ไง
โอ้ว่าจับกลุ่มรู้ไหมเนี่ย
come on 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 เร็ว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 
ตรงนี้ขาดห้านะครับพี่
ของกลุ่มสิบนะของกลุ่มสิบนะครับ
มีเจ็ดมีเจ็ดขาสามแล้วตรงนี้ขาหนึ่ง
เจ็ดขาสามตรงไหน
สาม
สามพี่ขาสามตรงนี้ขาสาม
ตรงนี้ขาสาม
ขาหนึ่งปะ
ตรงนี้ขาดป่ะตรงนี้ขาดป่ะตรงนี้ขาดไหม
สิบครับ
สิบ
ครบแล้ว
ขาดสองตอนนี้ขาดสองครับขาดหนึ่งครับขาดหนึ่ง
โอเคครบ
มาเข้ามาดิเข้ามาดิวิ่งเข้ามาดิวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาดิวิ่งเข้ามาดิไอ้หนุ่ม โอเคพี่ตีพี่ตีมามามายืนรวมกันตรงกลางารวมตรงกลางมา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 ตรงกลาง
มาม รวมรวม
ไอ้วงนู้นวงนู้น
ใครไม่อยู่วะ
มึงคนไหนวะไอ้โชค
โอ้มันเหม่ออยู่เลยใครวะน่ะ
อันนี้
ไอ้เหี้ยมึงฟังกูนะ ทุกคนน้องๆมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะ ตรงนี้ไม่มี Triple S ไม่มี เจ เค ตรงนี้สูตรที่มึงใส่คือ twenty-one แสดงว่าพวกมึงต้องเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ เข้าใจปะลดอีโก้ฟังทีม มีสมาธิเล่นให้เต็มที่ และขยี้มันให้แรง twenty-one สู้ไหมสู้
ไปเว้ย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  ไปเว้ย มาคนนึงใครกลับมาคนนึงในวอลใครกลับมาใครใครเพิ่งกลับมาเมื่อกี้
พี่พี่นายมายังพี่
เราจะแพ้กลางไม่ได้นะเว้ยเราต้องเล่นกลางเยอะนะ
พี่นายเข้ามายังพี่นาย
โหลใครเพิ่งมา
ใครเพิ่งเข้าวอลมาใครเพิ่งเข้าวอลมาเหรอ
ใครเข้าวอใครเข้าวอมาอีกคนนึงอ่ะเกินอ่ะ
นี่ป่ะนี่สำรองแน่เลยรอพี่ก่อนเอาเอาเอาพี่ก่อน
ไอ้จิ๊บบอกก่อนจิ๊บบอกก่อนดิจิ๊บบอกก่อนดิ
จิ๊บบอกจิ๊บบอกก่อน
ไอ้โชคไอ้โชคไอ้โชคซิล่ามึงลั่นให้กูนะไอ้สัตว์สองคนอ่ะมึงอ่ะ ตอบเลยมึงสองคนอยู่ไหมเนี่ยไอ้โชคซิล่าอยู่ปะ ลั่นไล่พี่ดิน้องไล่พี่ดิลั่นให้พี่ดิ เดี๋ยวป่ะน้องขอกลางไฟลั่นๆนะ
ได้ครับได้ไอ้นายไอ้นายมันแชร์ไม่เห็นหรอ
สรุปขาดปะสรุปขาดปะสรุปขาดปะ
ไม่น่าค่ะเอ้ยอ้าวใครใครไปไหนคนนึงเนี่ย
สลบลุง
อ้าวแล้วใครใคร
ลุงสลบลุงสลบ
ลุงตายตาย
มันมีไอ้นายมันมีไอ้นายแชร์อะคือคนเราเกินไหมตอนนี้เราต้องนับคนก่อนนะ
ไม่น่าเกินมา
ไม่เกินไม่เกินเมื่อกี้เมื่อกี้จิมเข้ามาแทนแล้วจิมออกมาแล้วไงเมื่อกี้
ไม่ไม่พี่ไอ้นายไอ้นายยังไม่อยู่ในวอลเลยพี่ไอ้คนชื่อนายเนี่ยที่คอมดับอะ
ก็ไม่เป็นไรก็ถ้างั้นเล่นเซนนี้ก็ได้นะถ้างั้นอะ
แต่อันนี้น่ามีสามสิบแล้วบอกให้นายรอก็ได้
รอยัง เอาเลยทัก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 เลย มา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 ดิมาดิ
ไหวไหมสัตว์เหี้ยหัว
บอกแล้วว่า
มึงฟังกูมึงฟังกูเสียงอย่าแผ่วเสียงอย่าแผ่ว ไฟเสียงลั่น
มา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 
รอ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 
มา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 
ตัววอลนะแกล้งกันแบบใครอยู่ข้างกันก็คุยกันแบบ
พยายามพยายามอย่านัวพยายามให้ให้ให้แบบ
อย่าโดนนะ
ในวอลในวอลคือต้องห้ามพูดมั่วโอเคป่ะให้ให้
พูดในไฟได้นะพูดในไฟได้แต่พูดในวอลไม่ต้องนะพูดในไฟได้นะ
ใช่
ไม่ว่าให้มีพอพูดแค่นั้นพี่คือเลยเราเล่นได้เฉยใส่
เจสฝากด้วยเจสฝากด้วยเจสเจสอาร์เธอร์น้องพี่ฝากด้วย
ได้พี่ได้
มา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 
เฮ้ยค่อยบอกเลยเธอกักศพไหนกันเชียวกัน
ใครจิ้นของป้าไหนเจ๊ฟังกันเจ๊ดิ
มาผมเดี๋ยวผมให้
แบงค์มาตัวเปิดอีกคนด้วยแบงค์
ฟังกันเจ๊เลยว่าตักตักตกไหน
แบงค์
ได้ ได้ครับลุงนะครับ
ลุงลุงครับลุงครับให้ให้ไอ้แฟงเล่นหลังนะครับลุงเพราะว่าไอ้แฟงมันรอเอามีดติดตัวชุบได้ครับ ครับไอ้แฟงมึงรอเล่นหลังเลยแฟงไม่ต้องรีบเปิด
เฮ้ยทีมนี้เอ้ยน้องเอาเวกเซตเอาเวกพี่ฝากด้วยน้องชายเซตเอาเวกพี่ฝากด้วยน้องเอาให้หน่อยนะเอาให้หน่อยนะเอาให้หน่อยนะ
เป็นพี่วันครับฝั่ง XD พร้อมแล้วครับ อันนี้เราพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วมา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 
มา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 
โอเค
อย่าฝืนชุบนะโอเคป่ะอย่าฝืนชุบ
ได้พี่ทีนี้ cancel ได้นะไม่ต้องรอเจ็ดสิบนะทุกคนไม่ต้องรอเจ็ดสิบนะที่นี้ cancel ได้เลยนะไม่ต้องฝืนนะ
มามามาแล้วมาแล้วนะมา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 มามามา
ไอ้มามาเว้ยเอ้ยอย่าเหม่อลอยนะเว้ยอย่าเหม่อลอยนะเว้ยฟังเสียงกูนะเว้ยหลังป้าไหนตัด
มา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 มีสติมีสติทุกคนนะ ตามตามลุงตามลุงพี่ตีอะตามลุงพี่ตีพี่พี่ตูนอะ
ตาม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 เร็วตามเร็ว
กักข้างหลังนะกักข้างหลังนะ ถึงศพด้วยตีถึงศพนะตีถึงศพนะตีนะถึงศพนะตีถึงศพ
เปิดให้กูเปิดให้กูเปิดให้
เปิดแล้วเดี๋ยวจะเปิดแล้ว
มาเนี่ยมาเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นมามันจะเปิดแล้ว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 ตักซ้ายหลังตักซ้ายหลังชนได้แล้วชนได้ชนได้ชนได้
ไอ้ลุยลุยเอาไปขวาต่อไปขวาเอาไปขวาลุยอย่ามาขวาอย่ามาขวา
สวยสวยสวยเล่นไปเล่นไปสวยเล่นไปสวยเล่นไป สวยฟองถอยหน่อย
ดูตรงกลางไฟ ไปดันไปเลยดันมาดัน
กดชุบเพื่อนหน่อยเติมเติม
ฟังหน่อยพี่ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย
กดชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อน
กลางวงเละจัดเลยเรื่องเนี้ย
ไอ้โง่ หมดแล้ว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 
หมดไวไม่เอาอะไรไอ้เหี้ยด่าไอ้เหี้ย
หมดแล้ว
ไอ้ขยะไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์ขยะไอ้เหี้ยเสนอหน้าไอ้ควายอย่างกากไอ้เหี้ยควายไฟอย่างไวเลยเหี้ยกากชิบหายเลยสัตว์เดี๋ยวกูตบมันเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เก่าไอ้เหี้ยไอ้นิววันนี้มีตัวร้อยไอ้นิวมีตัวร้อยไอ้นิวไอ้นิวมีตัวร้อยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ควายเลิกร้องได้ปะเลิกร้องได้ปะรำคาญไอ้เหี้ยเลิกร้องได้ปะกูรำคาญเลิกร้องได้ปะไอ้สัตว์เหี้ย ควายขยะ ไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยเลิกร้องได้ปะรำคาญไอ้เหี้ยกูรำคาญนะมึงรู้ปะกูรำคาญมากๆเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็น
กูรำคาญเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็นตาบา
ควายไปกระตีนไอ้เหี้ย
กูว่ามึงเก่าทำไมมึงไม่เกี่ยว
โดนกูปิดใหม่โดนกูปิดใหม่ให้โดนกูปิดใหม่ให้โดนกูปิดใหม่
นี่นี่นี่
มึงติดบ้าเจมติดเหรียญบ้ามึงติดเหรียญบ้าเจ
มึงไม่ได้
เจติดเหรียญบ้าเจติดเหรียญบ้า
มึงไม่ได้ติดเรียนเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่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  รู้มือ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 
แจ้งเขาไปที่เดิมนะคะทาง เอ็ก ดี แจ้งมา
รู้มือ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 เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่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 เมื่อกี้เราเข้ากลางวงเยอะไปเว้ยเมื่อกี้เราเข้ากลางวงเยอะไปเว้ย
ไอ้เหี้ยเราเราตายเราเราไฟอ่ะไฟ
เฮ้ยเล่นเล่นแบบมีระบบหน่อยได้ป่ะมีระบบหน่อยได้ป่ะ
พี่ผมผมเราเราเราเล่นสามเราเล่นสามสิบคนไม่ต้องไม่ต้องรีบเลยค่อยค่อยค่อยๆเข้า
ค่อยๆเล่นได้นะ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 เมื่อกี้เราโถมไปตรงกลางแบบทีเดียวหายหมดเลย
เอเจน
มึงก็ต้องเลือกไปหลังเลยนะตะเกียบเขาดึงไวจัด
ที่มันเบี่ยงซ้ายมึงก็ต้องไปกัดซ้ายเว้ยมันด้านขวามาโดนซื้อ
ไม่เป็นชุบอะขยับมาหน่อยได้ป่ะเยี่ยมชุบบางทีมันชุบง่ายเกินด้วยไปทาง
เล่นช้าได้เล่นช้าได้รอบนี้ไม่เล่นเร็วนะไม่เล่นเร็วนะเล่นใจเย็นนะเล่นใจเย็นนะเล่นใจเย็นนะ
ไปได้เอาใหม่ได้ชิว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 
ชิวชิว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จากซ้ายแล้วซ้ายแล้วหลัง
ตัวไหนเดี๋ยว
ไม่หาคนเปิดแบบเก่งๆสักคนนึงดิมันเปิดแบบนี้ไม่ได้เว้ยมันต้องมีคนแบบคนในการเปิดเว้ย
เฮ้ยไอพี่ขอเอาเวกมาส่งคนเปิดเก่งมาคนนึงน้องส่งคนเปิดเก่งมา
เก่งคนนึงเว้ย
เซเว่นนำหน่อยเซเว่นนำหน่อยเซเว่นนำหน่อยน้องเซเว่นนำหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อย
แจ็ค
ก็แล้วแต่ฮันก็แล้ว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอหนึ่งนาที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 
ดีเดี๋ยวไว้ดี
แต่ว่ามึงก็ต้องชุบอยู่ดีเว้ยไม่ว่ามึงจะมาในตำแหน่งไหนมึงต้องชุบเว้ย
ไอ้ไอ้
ไอ้ชุบเลย
นี่เพื่อนชุบอ่ะมึงพยายามโป๊กโป๊กเพื่อนหน่อย
ฟังนะเว้ยมึงฟังนะมึงเล่นแบบนี้นะมึงเล่นแบบมึงบอกนะมึงไม่ต้องทำเหี้ยเลยมึงรอดึงศพรอดึงศพเพื่อนมาชุบแค่นั้นมึงวิ่งวนเอาศพเพื่อน
พอแล้วบอกพอแล้วบอกพอแล้วบอกนะพอแล้วบอกนะ เฮ้ยจัดให้พี่หน่อยนะน้องไฟหน้าจัดให้พี่หน่อย
เออตอนตอนเปิดอะพี่ยืนยืนแบบว่าเป็นหน้ากระดานก็ได้พี่
มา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 
ซ้ายทะลุขวาแล้ว
ไอ้เซราจัดดิเซราจัดดิบอลจัดดิบอลจัดดิบอลจัดดิ
หน้ากระดานดีกว่าพี่เราเข้าเป็นตรงเยอะแล้วโดนปิดซ้ายปิดขวาปิดอะ
มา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  จัดเลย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 น้องจัดเลยจัดเลยพี่ไว้ใจ
สิบคน
มามันเล่นมันเล่นแบบนี้ได้เว้ย คือพวกมึงอ่ะพวกมึงเราแยกกันมาอยู่แล้วถูกปะล่ะงั้นพวกพวกมึงก็แบ่งฝั่งกันเลยแบ่งฝั่งกันแบบแผ่แผ่เป็นหน้ากระดานของแบบแต่
มามาเออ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 
รวมกันด้วยเข้าใจปะแค่มึงต้องดึงรวมกันอ่ะ เดี๋ยวเวลาดึงศพก็ต้องดึงมารวมกันโอเคป่ะ
ไม้โหดนะ
มึงเล่นอะมึงเล่นแบบกับคนที่มึงรู้ใจเลยมามามา
ตัวน้องไม้โหดนะ
มามามา
คนลั่นนะลั่นนะ
ต้องให้ขาดอยากให้มันโดนแบบเอาแบบง่ายๆขาดขาด
สวยน้องชายสวยน้องชายมา
อย่าอย่ารีบเข้าเยอะมันเล่นสามสิบคนไป
พร้อมแล้ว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 
พร้อมแล้วเนาะโอเค
พร้อมนะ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 
พร้อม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 
เล่นช้าได้นะไม่ต้องเข้ากระจุกเดียวกันนะอย่าเข้ากระจุกเดียวกันนะ
เอาใจเย็นนะ
เขาชนมาฝั่งไหนก็คือเอาคนละชนอะพี่อย่าวนหนีอะแล้วเดี๋ยวเพื่อน
มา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 เล่นเลยเล่นเลยมามา มานำเลยนำเลยไอเจียวไอเจียวพูดเลย
ชิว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 อย่าเล่นไกลเกินนะอย่าเล่นไกลเกินนะไม่งั้นมันดึงศพหนีนะมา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 
มึงดึงเพื่อนด้วยนะมึงดึงเพื่อนด้วยนะ
เอ้ยข้างหลังตามให้ทันนะ
ดึงสอยไวดึงสอยไวด้วยดึงสอยไวด้วย
ซ้ายซ้ายซ้ายวิ่งทู
เอ้ยทางทางขวาไม่ต้องแยกตัวพี่ไม่ต้อง
เดี๋ยววัดเองวัดเอง
เออมึงปล่อยปล่อยปล่อยกูเอามาเองนะ
ปาล้างปา
เอานะไม่ต้องรีบเข้ารอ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 เขาเข้านิดเดียวรอ
เขาเล่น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 ซ้ายแล้วซ้ายแล้วซ้ายดิ
เข้าเยอะเขาเข้าเยอะมาทางซ้ายมาทางซ้ายมาทางซ้าย
เอาเพื่อนมาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาไอสัตว์เอ้ย อะไรอ่ะ ตรงนั้นโดนหมดเลยขวากูโดนหมดเลย ขวากูโดนหมดเลยเฮีย
โบ๊ทน้องโบ๊ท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 ไอ้เหี้ยมึงตายแบบนั้นแล้วคือแล้วคือแล้วไม่มีแล้วดูอีกดูอีกดูอีก ทำตรงไหน นี่ก็เองนี่ก็เอง
โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย
หน้า เนี่ย หรือไม่จริงหรือไม่จริงนะหรือไม่จริงไอ้เหี้ยทามไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยทามตรงประวัติไอ้ควายไอ้เหี้ยหนูไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่าจะให้พูดเถอะไอ้เหี้ยตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยยังกากไอ้เหี้ยมึงควรเจียมกระหัวมึงเลยโคตรกากเลยไอ้เหี้ยกากสุดแล้วไอ้เหี้ยควายอย่างกากไอ้เหี้ย โคตรลากไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยไปกระตีนมากากไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเห็นหน้ามึงแล้วกูอยากเตะหน้าทีขอเจ้าขอเจ้าตบหน้าทีนะบ้าไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
เอาเอาเพื่อนยังไม่ยังไม่เอา
มือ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 
เอ้ยเมื่อกี้ขวาโดนอะไรวะน้องหายหมดเลยเหรอ
เฮ้ยเสียงเงียบแผ่วดิโอ้เสียง
ไม่ไม่ได้แผ่วพี่ไม่ได้
ไม้ตัดไม้ตัด
เราเราต้องเซตให้เราต้องเซตที่ดีพี่มามามา
ไหวไหวไหวเล่นได้เขาเล่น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  กูยังไม่ได้ออกไม้เลยกูหลับแล้วไอ้เหี้ย
ขอแท่งหน่อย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 
ไม่พี่พี่เนิร์ดผมว่าอย่าวัดดีกว่าพี่เอาแบบว่าคนเอาให้อะทะลุบ้านเขาดีกว่าเพราะมันดึงศพเราเร็วพี่แล้วเอาเอาพวกนั้นไปตีบ้านมันให้แตกอะเพื่อนจะได้รีได้เพราะว่าตอนนี้ไฟไฟเราหายเร็วพี่
เอาไปเอาไป
ใช่
ใช่มันมันอุ้มระยะมันสั้นเว้ย
ใช่
เออผมไม่ค่อยติดมันมันต้องใช้ปุ่มของเขาเหรอ
ใช่พี่
ไม่กูใช้ปุ่มแล้ว
พี่แจ๊คผม
มันต้องเหยียบศพเลยพี่มันต้องยืนเหยียบเลยเหยียบเลยพี่
อ๋อ
เออวนเยอะเกินไปเหี้ยเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ผมชุบสุดๆแล้ว เอาใหม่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 
สู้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 ไหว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 
ไม่แผ่วไม่แผ่วไม่แผ่ว
เอ้ยมีคนแคสป่ะมีคนแคสป่ะมีคนแคสป่ะ
ทุกคนไหวแล้วทุกคนไหวแล้วชิวนะเดี๋ยว
ใครแคสหนึ่งใครแคสหนึ่ง
แคสไม่แคสเพิ่งเพิ่ง ครบแล้วมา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 
อย่าไปกลัวมันดิมึงอย่าไปกลัวมันดิมัน
ชนไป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 เอ้ยไอ้เส้นขวาเมื่อกี้ไม่ต้องวัดได้ป่ะเอาแบบเล่นในไฟได้ป่ะรวมๆอ่ะ
อย่าไปกลัวมันอ่ะมึงเจอมันวิ่งมึงก็ใส่แม่งไปเลยไอ้เหี้ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะคะ
ไม่เอาคนเอาใหม่อ่ะไม่ไม่ไม่แผ่วไม่แผ่วคนโหดละคนโหด
หลังบ้านฟังกูนะไม่ต้องมาเดี๋ยวฟังกูนะว่ากูให้กักไหน เปลี่ยนซ้ายนะชนนะ ไปไฟกลาง
เอาศพเพื่อนเราด้วยนะเว้ยเอาศพเพื่อนเราด้วยนะ
ตีหน่อยนะ
มามามามีสติมีสตินะเว้ยมีสตินะมีสตินะ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ฟังตอนจะชนเปลี่ยนซ้ายตอนจะชนเปลี่ยนซ้ายหน่อยจะจะกลับซ้ายตอนจะชนเปลี่ยนซ้าย
เออไม่ใจร้อนนะ
เล่นซ้าย
ดึงศพ
มาตอนจะชนเบี่ยงซ้ายหน่อยด้วยนะ
มาเล่นไฟมาเล่นไฟมาเล่นไฟไม่ต้องแยกไม่ต้องแยก
ไฟเล่นไฟ
มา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 รู้แต่แยก
มาเล่นกันมาเล่นกันมาแยกกันแยกมามามา
ขวาให้
จะแยกอย่าแยกไฟมันไม่ไหวมามามา reset reset
เข้ามาเข้ามาเข้ามารวมกันเราอยู่ไว้รวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่
มันเป็นเขาจะยังไม่พร้อมครับพี่
ชนเบี่ยงซ้ายนะแผ่ไปเลยนะเว้ยแผ่ไปเลยนะเพราะกูจะกลับซ้ายสุดนะ
ออกว่าจะออกไหมเพื่อน
มันต้องมีบ้างให้มัน
ลั่นนะลั่นนะลั่นนะ
เป็นที่วันครับสักสักครู่นะคะมีคน cast หนึ่งคนสักครู่นะคะ
ในในวอฟังเนินนะในวอฟังเนินนะ
ขอบคุณค่ะ
ออกเราแป๊บนึงนะเขาเขา cast หนึ่งไว้
ไอ้นี่เหรอเพื่อนโดนเพื่อนติ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของอันนี้มันเราไม่รู้จังหวะเฉยๆคือเพราะว่าเราเพิ่งเล่นด้วยกันครั้งแรกไม่เป็นไรค่อยๆจูนเฮียจูนไม่กี่ไฟก็ติดเราโอ้เฮียทุกคนโหดจะตาย
ลาดมาโดนเหรอขวาโดนเหรอหนุ่ม ขวาโดนเหรอ
ต้องรีตอ
ใครเนี่ยเอาเวกเหรอ โล กูแคสเหรอเนี่ย
ครับครับ
เอ้ยเข้ามาแล้วเฮ้ยเลิกตีดิเลิกตีดิ
อย่าเพิ่งเพื่อนเราแค้นเพื่อนเราแค้นเพื่อนเราแค้น
เราเราเราคนแก๊สอยู่
โอเคโอเค
เอาไม่เคยชุบเลยนะ โดนเหรอ
ครับพี่แจ็ค
เมื่อกี้ขวาโดนเหรอ
ผมอุ้มไม่ติดกันครับ
ใช่ปะ
ผมปรับอุ้มเป็นตัว E แล้วกดอุ้มไม่ขึ้นครับ
ใช่ปะ
ใช่ครับเมื่อกี้เปิดดีครับ
ทำทำไงวะ ทำไมเราถึงจะแบบ
ต้องใช้ macro อะพี่ผมเพิ่งรู้ว่าต้องใช้ macro
ผมอุ้มไม่ค่อย
ถ้าอุ้มถ้าอุ้มไม่ค่อยติดต้องตั้ง key binding ของประเทศครับ มันจะลื่นกว่า
ผมตั้งแล้ว
มันก็เหมือนเดิม
ไม่ขึ้นเลยครับ
เหมือนเดิม
มันไม่ติด
เหมือนเดิม
ไหนลองฆ่าเบลหน่อยได้ไหม แล้วเราเราลองอุ้ม